ด้วยครับ
มาพี่น้องสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับ จ๊วดครับมื้อนี้1 โลครับเนื้อครับมาเนี่ยกินกับพี่กับน้องครับผมกำลังแซ่บเลยครับผมมาบ้านๆครับ
300แน่นอน
200 กว่าครับ
มันเป็นพยา
ว้าเผ็ด
มา แจ่วขมๆพี่น้องเอ้ย กระเทียม หัวผัก
เด้อเด้อ อืม
แซ่บหลาย
ว้า
มันจะเลิกงานพี่น้อง
เด้อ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  อืม หวาน
เฉย
นี่ผิดไอ้ขวดผิดว่ะ นี่ต้องทำ
แซ่บบ่
แซ่บเหลาหวาน
ของแท้
มันต่อยนะ
มาด้วยครับ
โอ้ยเผ็ดหมดเว้ย
เสียดายว่ามีข้าวเหนียว มันจะเลิกงานพี่น้องมากครับ จ๊วดเลย
มีข้าวเหนียวพี่น้อง
เนื้อสวยเนื้อสวย
มีข้าวเหนียวแซ่บครับคุณนี่อยู่ครับ
ไปชนเลย
แซ่บบ่
เดี๋ยว
นะ
แซ่บ
บ่ต้องพิธีรีตองอหยังมากครับ ใส่เลยอย่างเดียว
บ้าน
บ้านบ้านบ้านนอกเฮา โดด
ตับหวานพี่น้อง
หมูจัง เนื้อปะที่เหลียว ขี้เหลียวพันตับแล้วเขามาเสีย ตับได้หน่อยพอไหม โลนึง จวด โอ้ย จ้ะ
มีของแก่ข้าวอ่ะ
จวดแล้วจวดแล้ว กินของมันเนี่ยธรรมดาพี่น้องเนาะต้องมีแนวจวดให้มันบาก ความข้าวออกจังหน่อย นะครับเมื่อไรมีงานไม่ได้เคยงานกับ คันในเลิกเร็วเลิกไวกับ ไม่มีเวลาครับผม คันในเลิกซ่าหน่อยกะโอ้ย โดนครับก็สิได้พอกัน มันมีข้าวเหนียวแล้ว ผู้หนึ่งไปใส่หรอ ไอ้กล่องว่า
ยัดพี่น้องยัดอย่างเดียว
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือเก่า
มาพี่น้องมา ตัวหลายๆตัวพริกเนี่ย ขมอำลำกำลังดีเนาะ แซ่บ
ยังแซ่บ ขาตะเกาเหนียว
ยืนกินได้ไหมหลังขออนุญาตจังหน่อย <laughs> มันพอดีเลยครับ เรื่องหน้าบ้าน คือสิบ่ได้กินข้าวแรงล่ะ
ว่า
โอ้ยมีหอดนอนมาเนี่ย
ผักปลอดสารพิษ
มะเขือ ปลอดสารพิษดีพี่น้อง ปลูกเองครับ
ปลูกเอง
มีหนอนด้วย
บ่ใช้สารเคมี
เอกสารเรื่องงู
ไอ้กล่อง
ฉายาน็อตดาก เขาเรียกอย่างก็ น็อตดากแปด ดากไม่มีพี่น้อง ผู้สาวก็มีหรอก
เห็นไอ้กล่องให้
นี่คนขี้อาย
นี่ผัก
จวดครับพี่น้องจวด นี่
แก่ข้าว เหนียวบ่
บ่ พี่น้อง
ดีเทียม
ดีเทียม ดีนะไม่ดีแม็ก <laughs> ถ้าดีแบ่งในแข็งโป๊กนะพี่น้องเนาะกินบ่ได้ จังไดก็จวดที่เก่าแล้วครับผม อยู่บ้านน้องห้าง กินให้มันจวดพี่น้องให้มีความสุขนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องกิน แบบบ้านๆเฮา จวดอยู่แล้วครับ มันยังกินน้ำกัน สู่กันกินครับผม กินผู้เดียวบ่แซ่บ ขี้ริ้วห่อตับ โอ้ยตับเบิดละ ห่อเนื้อก็ได้ เอาเนื้อห่อผ้าขี้ริ้วพี่น้อง มีแต่คนว่าเอาขี้ริ้วห่อตับ ผมเอาเนื้อห่อขี้ริ้วเอา <laughs> นะ แซ่บคือกัน
ครับ เผ็ดครับ
โลนึงเนี่ย กิน 3-4 คนเนี่ยพี่น้อง จ๊วดคักขนาดได้หลายอยู่ มาจะคำไล่พี่น้องกัน มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับผม พริกขี้หนู เพื่อน แซ่บๆครับผม ว้าวเจียวนี่พี่น้อง สิเบิดแล้วเพิ่มมันใหญ่ ครับก็เดี๋ยว <coughs> ชิมนี่ก็ จังซี่แหละพี่น้องเป็นบ้านๆครับผมก็ เป็นแบบวิถีบ้านๆเนาะกินแบบพี่แบบน้องเนาะครับเนาะก็บ่ได้แบบจัด เขาเรียกจัดอีหยังล่ะพิธีรีตองอีหยังมากมายครับพี่น้องอาจจะมองแบบมองมาแบบอาจเป็นแบบ จังไดล่ะบ่เจริญหูเจริญตาจังไดล่ะแบบคลิปมานั่งกินเลยจังซี่เนาะครับเนาะนั่งกินเลยแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยอิหยังจังซี่เนาะครับก็คือแบบอีกอย่างนึงนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือแบบว่า กินแบบบ้านๆแบบ คือแบบกินเลยนะครับ พี่น้องก็เห็นอยู่นะครับเนาะว่าเป็นจังไดก็แบบมันแบบ มีความสุขดีครับผม ก็โอเคครับผม
เหลือบักหลาย
ยังเหลือหลายอยู่ครับผม ครับจังไดผมก็ขอฝากนะเด้อครับผมกับสมพรพ่อให้มาครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดอัพอัพอัพจังสี่ผม ให้นี่แหละครับ ผมจะทำคลิปดีๆเรื่อยๆต่อไปครับดีบ่ดีพี่น้องก็อันนี้มากครับผมจะได้ พัฒนาตัวเองนะครับเนาะแต่จังไดก็นี่แหละครับวิถีบ้านนอกของผมผมเป็นจังสี่ครับผม ฟรีสไตล์ครับผมสวัสดีครับ